นางเมี่ยวซ่านอ่านะ
อืม
เป็นชาติหนึ่งของพระแม่กวนอิมเพราะฉะนั้นถ้าเวลาเห็นแมวแล้วคนจีนบอกว่าห้ามตีห้ามฆ่าแมว ห้ามกินเนื้อแมวเด็ดขาด นะเพราะว่าถือเป็นชาติหนึ่งขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิม
อืม
ถ้าเราเลี้ยงดูแมวดีๆเท่ากับเราได้ทำบุญถึงองค์พระแม่กวนอิมด้วยซ้ำไป นะครับ มีบางตำราบอกว่าเวลาที่เราเลี้ยงแมวเนี่ยเราจะได้รับ รังสีของพระแม่กวนอิมด้วยลูกหลานบริวารสังเกตว่าบ้านคนโบราณจะเลี้ยงแมวเยอะ เขาบอกลูกหลานในตระกูลนั้นจะมีความรักสามัคคีกันมีความเจริญ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเห็นแมวตามท้องถนน เขาถึงได้เรียกว่าแมวเก้าชีวิตปกติแมวไม่ค่อยตายง่ายๆนะครับหล่นจากที่สูงมาบางทียังไม่ตายก็มี
แต่ว่าแมวตัวนี้ช่างเลือกเหลือเกินค่ะถ้าเกิดปลากระป๋อง แบบที่นั่นเขาไม่ทานนะต้องกินแบบอี้ เป็นปลาทูน่าค่ะโอ้โหกระป๋องหนึ่งเรื่องสามสิบกว่าบาทเอ้าตัดใจตัดใจ
คนจีนนะฮะคุณชินในฐานะวันนี้พูดถึงเรื่องตำนานแมวแล้วอยากพูดให้ฟังจากคนจีนนะครับชาวแต้จิ๋วเนี่ย นะครับถ้าเป็นคนโบราณจริงๆเขาจะสอนลูกหลานเลยว่าวิธีการที่จะเรียกหาโชค นะครับเรียกโชคเข้าบ้านเรียกโชคเข้าตนเอง เวลาเขาเดินทางไปเจอแมว ถูกรถชนเสียชีวิตเห็นศพแมวอยู่ที่ถนน เขาจอดรถข้างทางทันที นะครับและสอนลูกสอนหลานบอกว่าให้ลงไปทำศพแมวเลยนะลูกนะถ้าเจอแมวที่ไหนแมวตายที่ไหนนะไปทำศพแมว ขุดหลุมนะครับแล้วเอากระดาษเงินกระดาษทองเผาอุทิศส่วนกุศลให้แมวตรงตนนั้นและฝังอย่างดีทำด้วยมือของตัวเอง จะเฮงมากๆเนี่ยเขาจะสอน
อืมค่ะ
อให้ทำศพแมวจะเฮงมากๆแมวปกติไม่ค่อยตายง่ายๆแต่ถ้าไปตามท้องถนนเห็นรถชนแมวเห็นศพแมวไม่ต้องรังเกียจ มือเปื้อนเราล้างมือได้ นะ ช่วยทำศพแมวแล้วจะเรียกความเฮง นะครับ
อืม
นี่ก็คือบอกเคล็ดลับวิธีการเรียกความเฮงเวลาเราไปไหนตามท้องถนนไปเที่ยวที่ไหนเจอศพแมวไม่ต้องรังเกียจใส่ถุงมือก็ได้ใส่นะฮะถุงพลาสติกมาครอบมือแล้วก็ไปจับ แต่ห้ามถ่มน้ำลายเวลาเห็นศพแมวห้ามถ่มน้ำลาย มีเคล็ดลับตรงนี้นะ
อาจารย์คะแล้วช่วงที่ทานเจนี่อาจารย์ทานเจด้วยหรือเปล่าคะ
ครับผมทานเป็นบางมื้อนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าจะต้องใช้นะครับกำลังเยอะในการที่จะ บริหารงานก็ดีนะครับเดินทางก็ดีแต่ถ้าทานมังสวิรัติอย่างเดียวหรือทานเจผม กำลังสู้ไม่ไหวจริงๆเคยเป็นลมนะครับเคยเป็นลมหมดสติไปเพราะว่าคือเราเคร่งเกินไปนะครับ อันนี้พอคุณหมอบอกว่าต้องทานเนื้อสัตว์ไว้หรือว่าต้องทานอย่างอื่นไว้ด้วยเพราะว่าไปบางที่อย่างผมไปอินเดียบางครั้งผมเคร่งเกินไป เคยมีประสบการณ์ที่ว่าถึงกับหมดสติไปเลยเพราะว่าไม่มีเรี่ยวแรง นะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องอย่าให้เกินกำลังเรา
อืม
นะครับอาจจะทานมื้ออาทิตย์หนึ่งหรือมื้อใหญ่ๆนะครับมื้อวันสำคัญสำคัญเรา นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้
อ่าอาจารย์คะแล้วที่ ตรง แม่น้ำคงคาที่ว่ามีการประกอบพิธี ศพนี่จริงๆเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเขาจะเอาศพนะครับบางทีบางบางครอบครัวเขาจะเอาศพลอยน้ำเลย หรือเผา นะครับหรือเผาเหลือแต่กระดูกเอากระดูกไปลอยน้ำอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วก็มีการพิธีอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นบางคนก็ไปอาบน้ำไปอะไรนั่นคือตรงใกล้ๆกับที่ประกอบพิธีเหรอคะ
อาจจะอาจจะไม่ใกล้เขาจะเป็นคนละฝั่งนะครับฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งแต่ว่าเป็นสายน้ำเดียวกัน ไม่ไกลกัน นะครับ
ค่ะ งั้นวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ดีกว่ายังมีคนที่รอต่อสายอยู่เยอะค่ะ
ขอบคุณมากคุณชินนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นมัสการ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีมันจะมี ตำรับหรือเคล็ด การใช้ชีวิตต้องมีเคล็ดลับ รู้เท่าทันตนเองยังไม่พอรู้เท่าทันดวงของตนเองแล้วจะได้นะหาวิธีการที่จะทำไงให้ดวงเรามันดีขึ้น บางคนถ้าเราไปย่ำอยู่กับที่อยู่ตลอดเวลาไม่รู้จะหาสิ่งใดเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวมันก็ยากเหมือนกัน นะครับจึงได้มีคำพูดของคนโบราณบอกเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องเฮงด้วยทั้งเก่งทั้งเฮงก็ยิ่งรวยยิ่งรวย เพราะฉะนั้นเคล็ดลับความเฮงแบบนี้ ต้นปีจะมีของขวัญปีใหม่ให้กับชาว As Seen on Tarot TV เป็นไดอารี่นะครับ เป็นไดอารี่ที่จะช่วยให้คุณเฮงตลอดปีห้าสี่ นะครับกำลังตั้งชื่อเหมาะๆที่จะให้แฟนคลับหนังสือของดร.ไมล์ได้ ติดตามกันนะครับ ปียิ้มรับปีสองห้าห้าสี่นะครับแล้วก็มีในหนังสือเล่มนี้จะมีเคล็ดลับเรื่องของการเข้าถึงองค์เทพเทวาทำอย่างไรการบูชาองค์พระพิฆเนศอย่างถูกต้องทำยังไงการบูชาองค์พระศิวะพระแม่อุมาเทวีพระแม่ลักษมีมาตา องค์เทพหลักๆที่เป็นองค์สำคัญสำคัญต้องบูชาอย่างไรวิธีการเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิธีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำอย่างไรซึ่งไม่มีนะครับท่านใดแต่งหนังสือด้านนี้มาก่อนดร.ไมล์นะครับเปิดประเดิมปีห้าสี่ให้กับท่าน หนังสือดังกล่าวนี้ไม่ได้มีวางจำหน่ายทั่วไปนะครับ ทาง เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ติดต่อกันไว้ทาง ซี เอ็ด Book นะครับติดต่อกันไว้แต่เนื่องจากว่านะครับผมต้องการที่จะให้แฟนคลับหนังสือผมล้วนๆที่จะซื้อ นะครับไปอ่านและเกิดประโยชน์กับตนเองไม่ต้องการให้หนังสือไปแช่อยู่บนแผงนะครับต้องการที่จะให้สำหรับผู้ที่ต้องการจริงๆเท่านั้นจึงนะครับจัดจำหน่ายนะครับเรียกว่า โทรสั่งด้วยตนเองนะครับไม่ได้วางทั่วไปเหมือนอย่างที่เล่มผ่านๆมานะครับเพราะฉะนั้นติดตามเร็วๆนี้จะมีบอกเป็นนะครับ step step ว่าจะเริ่มจองได้เมื่อไหร่วางเมื่อไหร่นะครับเอาละครับช่วงนี้รับหนึ่งสายสุดท้ายก่อนจะเบรกกันนะครับนมัสการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
จากจังหวัดไหนเอ่ย
เพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์ฝนตกไหมครับวันนี้
วันนี้ฝนไม่ตกค่ะ
โอ้ดีดี คุณเก๋เป็นไงบ้างครับเห็นเมื่อวานนี้ปวดสมองเลยใช่ไหม
ปวดค่ะอาจารย์
มันเป็นยังไงฮะอาการลองเล่าสู่กันฟังนิดหนึ่ง
ปวดเหมือนมีคนมาบีบขมับหนูอยู่อะค่ะอาจารย์
อืมตอนนี้ทุ
ไม่หายสักที
ตอนนี้ทุเราเบาบางขึ้นหรือยังเอ่ย
หนูส่งไม่เสร็จเสร็จวันนั้นหนูก็หลับเลยค่ะ
โอ้ดีเลยนะอืม
ค่ะ
มันเป็นเหมือนกับอาการคล้ายๆไมเกรนไหม ปวดข้างเดียวอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ข้างเดียวค่ะปวดทั้งหัวเลยค่ะแล้วก็ขมับเหมือนบีบอยู่อะ
อ๋อ อ๋อมีคนมาบีบอย่างนี้นะ
ค่ะ
โอเค วันนี้มีอะไรเล่าสู่กันฟังคุณเก๋
หนู อ๋อวันก่อนที่อาจารย์จะจับฉลากค่ะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์จะจับฉลากแล้วนะแล้วหนูบอกว่าถ้าหนู จะได้รางวัลรางวัลใดรางวัลหนึ่งก็ขอให้หนูได้ฝันดีกันละกันแล้วหนูก็ฝันเห็นพ่อศิวะค่ะแต่หนูก็ยังไม่รู้เลยว่าอาจารย์จะให้เป็นล็อกเก็ตพระศิวะค่ะ
โอ้ได้ฝันเห็นองค์พ่อก่อน
ก็บังเอิญกันในความฝัน
โอ้เห็นฝันเห็นองค์พ่อก่อนแล้ววันหนึ่ง
ค่ะที่อาจารย์บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจับฉลากเนี้ยค่ะ
แล้วพอมาอีกวันหนึ่งจับ อืมแล้วได้เป็นออกล็อกเก็ตองค์พ่อด้วยนะ
ค่ะแล้วหนูก็ยังไม่รู้ว่าอาจารย์จะให้เป็นล็อกเก็ตองค์พ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าเป็นองค์พ่อซอศิวะของคุณเก๋
ค่ะ
เนี่ยก็แปลกนะถ้าคุณไม่เล่าออกมาก็ไม่รู้เลย
ก็
โอ้
ใช่ค่ะ
แสดงว่าคุณ
พออาจารย์บอกว่าได้เป็นล็อกเก็ตหนูก็ขนลุกแล้วก็พอ อ่าน message หนูว่าหนูได้รับรางวัลอะไรเงี้ยหนูก็นึกถึงความฝัน เพราะหนูว่าถ้าเกิดว่าหนูได้รางวัลใดรางวัลหนึ่งก็ขอให้หนูฝันดีแล้วกันหนูก็ฝันเห็นพระศิวะอะค่ะ
แสดงว่าคุณเก๋ครับตอนนี้ฝึกไปถึงขั้นที่จะติดต่อสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้แล้ว ยินดีด้วยเลยนะจากการที่คุณตั้งใจฝึกตั้งใจแน่วแน่
ค่ะ
เคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้คุณสามารถจะเชื่อม ในรูปแบบของความฝันก็ดีในเรื่องของการอธิษฐานจิตก็ดีเชื่อมกับท่านได้แล้วนะรักษาตรงนี้ไว้เพราะคุณมาถูกทางแล้วนะ
ค่ะ จะเกี่ยวกับลูก เอ่อน้ำตาพระศิวะหรือเปล่าคะแต่แต่หนูเอามาผูกใส่แขนนี่หนูก็ฝันเห็นบ่อยอะค่ะอาจารย์
อ๋อคุณคุณบูชาคุณเก๋บูชาน้ำตาพระศิวะไปใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ดีดีนี่แหละแสดงว่าคุณมีมีเครื่องรางที่ประจำตัวของท่านแล้วล่ะ ถ้ากับว่าคุณได้สื่อถึงท่าน นะ
ค่ะ
รักษาตรงนี้ไว้
ค่ะ
เอ่ยพระนามท่านบ่อยๆนะ
ค่ะ อาจารย์คะหนูอยากจะถามว่า อย่างหนูอยากจะลงทุนแฟรนไชส์ซื้อแฟรนไชส์ขายเฉาก๊วยค่ะแต่ว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้ว
อืม
หนูจะทำได้ไหมคะอาจารย์แต่แบบจะจ้างเด็กทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้คุณเก๋วันเดือนปีเกิดครับ
วันพฤหัสที่ยี่สิบสองกรกฎาคมสองห้าสองห้าค่ะ
สองห้าสองห้าเวลาเอ่ย
สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ดนะคุณเก๋ตั้งสมาธิดีๆนะ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณเก๋ช่วยผมเลือกไพ่หนึ่งใบนะครับ ซ้ายหรือขวาก็ได้
จากซ้ายไปขวาใบที่สิบเอ็ดค่ะ
ไว้ที่สิบเจ็ดนะ
สิบเอ็ด
ครับสิบเอ็ดนะฮะ
ค่ะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด จะเปิดแฟรนไชส์เฉาก๊วยจะทำได้หรือไม่นะ
ไปซื้อแฟรนไชส์เขาอะค่ะ
คุณเก๋ช่วงนี้นะครับให้ชะลอไว้หน่อยได้ไหม
ค่ะ
ยังเป็นช่วงที่ถ้าเกิดทำตอนนี้จะเหนื่อยนะ มันต้องฟันฝ่าอะไรหลายๆอย่าง ยังไม่เข้าเป้านะ
ค่ะ
ช่วงนี้ชะลอไว้อาจจะ มันจะเข้าหน้าหนาวพอดีด้วยนะ
ค่ะ
ลองลองเป็นโปรเจกต์ไว้แต่ยังไม่ต้องลงมือทำตอนนี้ลองหาข้อมูลไปก่อน
อืม
นะเพราะทำเดี๋ยวมันจะมันจะไม่เข้าเป้าอ่ะ
อืม
นะเพราะ
ถ้าเกิดว่าสมมติว่าสักหลัง หลัง หลังปีใหม่ไปแล้วหนูไปดูกับอาจารย์ใหม่ได้ไหมคะ
ได้ได้เพราะว่า
หรือว่ารอผ่านหน้าหนาวไปก่อน
ใช่ผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าไอ้สิ่งที่คุณขายเนี่ยมันเป็นมันใส่กับน้ำแข็งกินด้วยใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าคุณมาขายช่วงช่วงหน้าร้อนนี่ผมว่าดีมากเลย
ค่ะ
นะ เฉาก๊วยใช่ไหมเฉาก๊วยที่ใส่เอ่อ ใส่น้ำแข็งทานใช่ไหมครับ ทานแล้วแก้ร้อนใน
ค่ะ ค่ะ
ครับนะครับช่วงนี้ดูจากหน้าไพ่ยังไม่เหมาะที่จะลงทุนแบบนั้นนะ
ไม่หนูกลัวหน้าร้อนแล้วเขาจะไปซื้อแฟรนไชส์มาตัดหน้าหนูอะค่ะ
อ๋อครับไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ตอนนี้ให้ลองหาข้อมูล ประคองไว้ก่อนเพราะว่าถ้าตอนนี้ลงทุนไปเดี๋ยวจะไม่ได้เงินกลับมาอย่างคุ้มค่า เดี๋ยวจะมีภาระเหนื่อยขึ้นไปอีก
ค่ะ ค่ะ
นะ
ใกล้ๆแล้วก็ค่อยมาถามอาจารย์ใหม่ก็ได้ใช่ไหมคะ
อ่ะค่อยถามใหม่ได้นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณคุณเก๋อย่าลืมสวดมนต์นะ
ค่ะ
นมัสการ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะไปรับสายที่ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม ดร.ไมค์คลายทุกข์ ใครที่ต้องการสั่งขนมลาดูขนมดวงดีสื่อองค์พระพิฆเนศพรุ่งนี้เริ่มส่งตามปกติเพียงแค่เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ส่งให้ต่างจังหวัดแต่กรุงเทพจัดส่งให้ถึงมือถึงบ้านคุณทุกวัน Delivery เลยทีเดียวนะครับสดใหม่ทุกวันจากเตานะครับเรื่องราวของขนมดวงดีสื่อองค์พระพิฆเนศขนมที่พระพิฆเนศท่านโปรดปรานที่สุดขนมที่จะสื่อถึงความสำเร็จจากพระพิฆเนศสู่คุณคุณนะครับจุดธูปกำยาน หนึ่งพัน ดอกยังไม่เท่าได้มีโอกาสถวายขนมลาดูแด่องค์พระพิฆเนศหนึ่งครั้งตามตำราโบราณนั้นนะครับของแท้ดั้งเดิมรักษาสูตรลับแบบโบราณโดยรายการ As Seen on Tarot ที วี โดยกูรูดร.ไมล์เท่านั้น ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม บูชาเพียงแค่กล่องละสามร้อยสี่สิบแปดบาทมีสิบสองลูกนะครับท่านที่สนใจแล้วก็จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศสนใจโทรเข้าไปนะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาในชั่วโมงที่สองของ As Seen on Tarot ที วี กันต่อครับ
हाथ लिए गुड़ लड्डू साई सुरवर को, महिमा।
कहे न जाए लागत हूँ पद को। जय देव जय देव।
หุ่นสวยออกแบบได้ ประสบการณ์จริงที่เปลี่ยนแปลงด้วยตัวคุณเอง คุณมิมี่ นักศึกษา